จุดสูงสุดของเส้นทางสายนี้นะครับทุกคน เส้นทางสายนี้คือเส้นทางจากพิษณุโลกหล่มสักนะครับ ซ้ายมือภูแก้วรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทที่อยู่คู่กับที่นี่มา สามสิบ ปีได้แล้วมั้งประมาณนั้นนะทุกคน
ไม่ใช่นานแล้วหลายปี
แล้วก็ด้านหน้าที่เราจะถึงนี้นะฮะก็จะเป็น The Blue Sky Resort นะครับ Blue Sky Resort เนี่ยเป็นเป็นรีสอร์ทที่เป็นที่พักที่หรูหรานะครับ จะอยู่เป็นบ้านเป็นหลังแบบคฤหาสน์ก็ดีนะฮะ หรือว่าเอ่อจะอยู่เป็นห้องก็ได้นะครับ ผมเคยไปพักอยู่นะ เป็นห้องนี่ก็หลายตังค์นะสี่ห้าประมาณสี่ใบเทามั้งนะครับ อยู่ซ้ายมือนี้นะครับ ทุกคนเข้าไป วิวเมืองนอกเลยนะครับ ใครไม่เคยมาก็ลองดูนะเขาค้อตอนนี้มีปั๊มน้ำมันอยู่สองปั๊มนะฮะ เป็นปั๊มนี้นะ ปั๊มของปตทนะครับ อันนี้ปั๊มเล็กหน่อย
ไม่ใช่ปอทอปอทท
นะอีกปั๊มหนึ่งเป็นปั๊มใหญ่นะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะทุกคนเนี่ย รถที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะ ป้ายต่างจังหวัดนะฮะ เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้วันแม่เนาะ ก็หยุดยาวด้วยนะครับ ในขณะที่บันทึกคลิปอยู่เนี่ยนะนะเป็นช่วงวันแม่นะครับ หยุดยาว
แล้วก็มัน
เขาค้อครับ เลี้ยวขวาครับ อันนี้เขาเรียกว่าแยกแคมป์สนนะครับ เขาค้อกังหันลมนะฮะ ทะเลหมอกนะฮะ ออกขวานี่เลย เรามุ่งหน้าสู่ภาคอีสานครับ ก็ลงไปหล่มสักนะครับที่นี่เขาเรียกว่าบ้านห้วยไผ่นะครับ แต่ก่อนน่าจะมีไผ่เยอะหรือเปล่า
น่าชอบกินไผ่ไผ่
ช่วงเทศกาลนะจะเห็นรถเยอะมากนะครับทุกคนมาที่นี่นะครับ ซ้ายมือเลนนอกนะครับถ้าอยากจะไปร้านเปียโนไม่ใช่เปียโนสิ ร้านกาแฟดังๆนะฮะ ปิโนลาเต้อะไรนั่นน่ะนะ ก็ออกไปทางซ้ายนะต้องออกเลนนอกนะครับจุดนี้นะทุกคน เป็นร้านกาแฟที่อยู่บนตีนเขาเลยนะบนบนภูบนเขานั่นน่ะ ก็ หรูหราหมาเห่านะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เขาไปสร้างได้อย่างไรข้างบนนะฮะเพราะว่า ดูจากความสูงความชันแล้วสูงชันมากนะครับ จากนี้ไปนะครับก็จะลงเขานะฮะ ประมาณยี่สิบโล กลับมาบ้านก็ยัง ยังไม่อยากจะ จะจะกลับไป ทำงานต่อเลยนะ <laughs> ซ้ายมือนะครับทุกคนก็จะขึ้นไปที่พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ นะ ซ้ายมือนี้นะที่รถจอดจอดกันนะฮะก็ขึ้นไปนะครับ เนี่ยที่รถกำลังเลี้ยวเนี่ย รถสูงๆเนาะก็มาโหลดเตี้ยโอ้รถแต่คนชอบนะผมไม่ชอบเลย นี่ฮะซ้ายมือนี้นะครับเนี่ยที่รถเยอะกันเยอะกันเนี่ยก็คือ ขึ้นไปที่ พระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะโอ้รถเยอะอ่ะเยอะเยอะรถติดเลยทุกคนรถติดเลย นะผมมองขึ้นไปเนี่ยนะครับ อันนี้ทางลงแล้วนะครับ กลับมาใช้เกียร์ครับระบบเกียร์นะฮะ ถนนมันพังบ่อยครับที่นี่ทำลาดยางเนี่ยก็เลยต้องทำเป็นคอนกรีตนะครับ ดูภูเขาเหล่ากาอู้ย ใหญ่ สูงเขียว เขากำลังรอยูเทิร์นนะฮะเพื่อจะขึ้นไปแล้วก็ นะฮะรถก็จะต้องติดตรงนี้นะเราทางยูเทิร์นนะฮะ ทุกคน นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเที่ยวเลยครับ เที่ยวกันให้สะใจเด้อผม คนในพื้นที่ ผมไม่เที่ยวแล้วคนเยอะผมไปแล้วนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ
ไปแล้วจ้า พ่อ
เสาร์อาทิตย์นะจันทร์อังคารสี่วันเนาะ หยุดนะครับ ถนนก็ขึ้นลงสะดวกสบายครับนะ ไม่ยังไม่มีผุพังเลยนะครับ เรียบนะฮะใช้ความเร็วขึ้นลงได้ โอเคเลยนะฮะ เกาะกลางก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ติดตั้งเกาะกลาง แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่าพวกรถบิ๊กไบค์เนี่ย มันชอบมาถ่ายรูป พอมันถ่ายรูปปั๊บเนี่ย มันก็จะซิ่งอะเนาะ หลุดโค้งนะครับ ลองไปหาข่าวเก่าๆดูนะฮะเส้นทางนี้ หลายลายนะฮะ ที่หลุดโค้งนะครับ ก็เลยมีเกาะกลาง ก็ช่วยได้เยอะเวลา รถจะหลุดโค้งนะฮะ ก็จะชนเฉพาะ barrier นะครับ ช่วงนี้ข้างทางนะครับ ถ้าสังเกตดู จะมีร้าน นะฮะขายของฝากนะจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวตลาดขายของฝากที่ใหญ่ที่สุดในเส้นทางสายนี้แล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะเลยที่จอดรถนะฮะข้างในไม่พอต้องออกมาข้างนอก นะฮะโอ้โห นะ โอ้ยจอดยาวเหยียดเลยนะฮะ นะครับจอดยาวเลย นอกจากนี้เรายังเห็นเขาขายหน่อมงหน่อไม้นะฮะ เป็นช่วงที่หน่อไม้เยอะนะครับ ก็จะให้ทุกคนดูเส้นทาง ยาวๆไป จนถึงข้างล่างนะครับ นานๆได้กลับมาที เนี่ยหน่อไม้ผักนะครับ เอาไปต้มกิน ทำแกงกินนะฮะอร่อยอร่อย รถขึ้นก็เยอะนะฮะ ผมนี่เป็นคนไม่ชอบเที่ยวเหมือนกับคนอื่นครับ ตรงไหนที่คนไปเยอะๆผมไม่อยากจะไป บางทีได้เที่ยวแค่ แป๊บๆแต่ว่าเสียเวลาในการต่อคิวหาที่จอดรถนะฮะ จะถ่ายรูปอะไรก็ไม่เป็นการส่วนตัวเพราะคนเยอะนะฮะ หน่อไม้เห็ดเผาะนะฮะเยอะแยะช่วงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็สคริปต์นี้จะลงไปถึงหล่มสักข้างล่างนะ แล้วผมก็จะหยุด คลิปนะฮะแล้วก็ เอาไว้ไปทางถ่ายทางภูเรือทางนู้นบ้างนะครับ ง่วงนอนเหรอ ฮะ ไม่ง่วงทำไมหน้าตาดูง่วงง่วงนอนจัง มอไซค์นะฮะก็ออกท่องเที่ยวได้นะครับทุกคน มอไซค์นี่ ถือว่าสะดวกสบายเหมือนกันนะ อาจจะโดนแดดโดนฝนหน่อย นะครับ แต่ว่า เวลาไปสถานที่คนเยอะๆไม่ต้องต่อคิวกันนะฮะ ซิกแซกได้นะครับ
แล้วก็อะไรอ่ะ
ขี้โคลนไงที่เราไปสวนไง เป็นไงครับทุกคนถนน นะครับแต่ก่อนมันเป็นสองเลนนะแบบที่ผมขับอยู่เลนเนี้ยนะสองเลนแค่นี้สลับกันนะครับ สิบกว่าปีที่แล้วไง เมื่อการเวลามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ รถเยอะขึ้นเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เขาก็ขยับขยายถนน จนเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็วิ่ง สะดวกสบายนะครับ ยาวไปนะทุกคนไม่มีอะไรมากคลิปนี้ ให้ดูชมวิว ทั้งหมดโค้งทั้งหมดนะครับมีแค่สองโค้งครับทุกคน โค้งซ้ายและโค้งขวา <laughs> ดูป่าดูต้นไม้ต้นไผ่นะครับ ตอนนี้ทึบเขียวนะฮะช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาว ยังเป็นยังยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมาช่วงหน้าแล้งนะ คุณมองไปเนี่ยเห็นแต่ความเป็นสีน้ำตาลของภูเขาอ่ะ บางจุดก็ เห็นว่า ไฟไหม้นะครับไม่รู้ว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือธรรมชาติ ธรรมชาตินี่เราเรียนมานี่เขาบอกว่า ถ้าไฟป่าไหม้เองเนี่ยก็เกิดจากการเสียดสี ของไม้ไผ่ อากาศร้อนด้วยแล้วเสียดสีไปมา เกิดควัน เกิดประกายไฟ นะครับ ถ้าอยู่ในป่าลึก แล้วไฟไหม้เนี่ยก็เข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ถ้า เป็นพื้นที่อยู่ใกล้กับ แหล่งชุมชน พื้นที่ทำกิน นะส่วนมากก็ ฝีมือมนุษย์แหละครับ อยากเผาไง เพื่อขยายที่ทำกิน เพื่อที่จะให้ หน่อไม้เห็ดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาใหม่ในฤดูต่อไป นะครับ โอเคนะทุกคนมาถึงนะอันนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วใช้เวลา ประมาณสิบห้านาทีนะครับจาก บ้านห้วยไผ่แถวนั้นมานะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ร้านของฝากตอนนี้ก็มาเปิดบริการกันเยอะแล้วนะครับนะเพราะว่ามัน เข้า ฤดูท่องเที่ยวนะฮะช่วงไฮซีซั่นไป ของขึ้นชื่อที่นี่ก็มะขามหวานนะครับ ก็ต้องเลือกดีๆนะครับมะขามหวานโดยเฉพาะเป็นมะขามแบบฝักธรรมดาไม่ใช่มะขามดองหรือแช่อิ่ม อันนี้ก็ สิ้นสุดคลิปนี้ ตรงจุดนี้นะครับทุกคน ขอบคุณที่ รับชมมาถึงที่ตรงนี้นะครับใครมาดูมาถึงตรงนี้นะครับคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันที่ภูเรือสวัสดีครับ